สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าพาถักในช่องฮอมโครเชต์นะคะ คุณป้าก็พาถักเสื้อครอปเด็กนะคะ มาถึงคลิปที่3แล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทำช่วงบ่ากันนะคะ ถักช่วงระบายตรงบ่านะ คุณป้าก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องฮอมโครเชต์ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราก็ไปดูวิธีทำ ช่วงบ่ากันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะมาดูวิธีทำกันเลย เราก็จับช่วงบ่าขึ้นมาแทนที่เราจะถักฝั่งนี้ไปนะคะ เราไม่ทำเราจะทำจากข้างใน เริ่มต้นจาก จับแบบนี้นะคะเราจะเริ่มต้นตรงนี้ ที่แถวแรก จิ้มไปเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นตรงนี้นะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็คอทอ โซ่สี่ ข้ามหนึ่งช่องคอทอ โซ่สี่ข้ามหนึ่งช่องนะคะ แถวนี้จะมีอยู่9ห่วง ที่เราทำโซ่สีนี้นับเป็น1ห่วง ถักตามคุณป้าไปเลยนะคะ จะเหลืออยู่1ห่วงแล้วตรงนี้เราจะโซ่หนึ่ง พันหนึ่งครั้งนะคะ นับดูก็จะมีอยู่9ห่วงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูแถวต่อไปกันค่ะ พอมาถึงตรง นี้แล้ว เราทำโซ่หนึ่งแล้วก็พลิกงานกลับ เราจะถักกลับไปกลับมานะคะ คอทอเสร็จแล้วโซ่ห้า โซ่ห้า คอทอ เสร็จแล้วเราจะพันหนึ่งครั้ง8หลัก ครบ8หลักแล้วก็คอทอ เสร็จแล้วโซ่ห้า คอทอ นะคะทำโซ่5อยู่2ห่วง เสร็จแล้วเราก็พัน1ครั้ง8หลัก ครบ8หลักแล้วเราก็คอทอ จะเห็นว่าเหลืออยู่1ห่วงนะคะ ต่อไปเราโซ่2แล้วเราก็ จบงานแบบนี้นะคะ พอครบแถวแล้วเดี๋ยวเรามาดู แถวต่อไปกัน คอทอแล้วก็พลิกงานโซ่1พลิกงานกลับนะคะแล้วก็คอทอ พัน1ครั้งทุกหลักขั้นด้วยโซ่1ก็จะมีอยู่8หลัก ค่ะมีอยู่8หลัก พอเราทำครบ8หลักแล้วคอทอ โซ่5คอทอแล้วก็ พัน1ครั้งทุกหลักขั้นด้วยโซ่1นี่เราก็จะครบแถวแล้ว เราจะครบแถวด้วยโซ่1แบบนี้นะคะ พอเราครบแถวแล้ว โซ่1พลิกงานกลับ คอทอ ทีนี้เราจะทำแถวสุดท้ายแล้ว พอเราพัน1ครั้ง โซ่3ทำเม็ดผักกาดนะคะ พัน1ครั้งโซ่3แล้วก็ คอทอ ทำแบบนี้ให้ครบ8หลัก ถักง่ายมากเลยนะคะ ถักให้ครบทั้ง8หลักเลย เราได้ครบ8หลักแล้ว เราก็จะคอทอ จะได้งานแบบนี้นะคะ นี่เราก็จะทำระบายแขน เสร็จหนึ่งข้างแล้วนะคะ พอเรามาถึงตัวสุดท้าย เราจะโซ่หนึ่งนะคะ ถักติดไปแบบนี้เลยนะคะ จะได้งานแบบนี้แล้วก็ตัดได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ถักระบายแขนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เก็บได้ให้เรียบร้อย ต่อไปจะทำระบาย ทำลายรอบคอเสื้อนะคะ ทำได้ไว้แบบนี้ เราจะเริ่มต้นตรงไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่ถนัด คุณป้าจะเริ่มตรงมุมนี้นะคะ มุมด้านหลัง เริ่มต้นนะคะ พันหนึ่งครั้งสองครั้งสามทักโซ่ โซ่3เราจะข้าม ตรงแขนนี้เราจะข้ามหนึ่งช่อง แบบนี้นะคะ ข้ามหนึ่งช่อง คอทอ ไปตลอดเลยนะคะ เพื่อนๆจะกะระยะเอาก็ได้ค่ะเพราะว่า ตอนที่เราถัก มือ น้ำหนักมือเนาะดึงได้ไม่เท่ากันนะคะ จะข้ามไม่ข้ามก็แล้วแต่ ที่หน้างานนะคะมันอยู่ที่หน้างานด้วยนะคะ ก็ ลายระบายก็มีเท่านี้ค่ะถักรอบคอเลยค่ะ ถักรอบเลยนะคะ ลายแบบนี้ค่ะ พอถัก ตรงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณป้าจะสาธิตตรงแขนให้ดูเลยนะคะ ทีนี้เราจะมาดูระบายตรงแขนกันนะคะคอเราก็ทำไปเรียบร้อยแล้วเนาะจะได้แบบนี้ มาดูตรงแขนเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นตรงนี้เลยนะคะ ก็ทำเหมือนตรงคอนะคะตรงที่ระบายคอ เริ่มต้นแล้วเราก็โซ่ พันหนึ่งครั้งสองครั้ง แบบนี้นะคะ ลายง่ายๆเนาะ อย่างนี้นะคะ ทำไปรอบแขนเลยค่ะ รอบมาถึง ข้างหลังเลยนะคะมาถึงแล้วเราก็มาจบตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ ลายจะเหมือนกับตรงที่คอนะคะ ให้ดูชัดๆนี่ค่ะจะเหมือนกันเลยนะคะลาย ทำแบบนี้ไปทั้งสองด้านเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวคุณป้าจะทำตรงช่วง ข้างล่างนี้ให้ดูนะคะ เพื่อนๆทำแบบนี้ไปครบทั้งสองด้านเลยนะคะ เราจะมาดูด้านตรง ข้างล่างนี้นะคะ ทำการต่อได้เพื่อนๆจะใช้ไหมสีเดียวกันก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบแต่คุณป้าจะใช้ไหมต่างสี คุณป้าจะใช้ไหมสีเขียว จะได้เห็นชัดเจนเนาะ โซ่สาม พัดหนึ่งครั้งสองครั้ง ตรงที่เราเริ่มต้นนี่นะคะ แถวที่เราเริ่มต้นจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้เราควักเข้าไปข้างในเลย ทำให้จบแถวเลยทำแบบ นี้ไปจนจบแถว นะคะทำให้จบแถวเลยนะคะ ค่ะแล้วก็คุณป้าก็ถักมาได้ครบแถวแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะสาธิตแถวต่อไปพอเราครบแถวแล้ว เราก็มาถักแถวต่อไปเลยนะคะ แถวที่2ที่เราจะโซ่หนึ่ง คั่นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ เพื่อให้ มันขยายออกนิดหนึ่งมันจะได้พลิ้วๆเนาะ ค่ะโซ่หนึ่ง แถวที่3 4 5ก็โซ่หนึ่งไปตลอดเลยนะคะ ถักง่ายๆค่ะ เดี๋ยวคุณป้าขออนุญาตให้ดูที่คุณป้าทำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้วิธีทำก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ถักแบบนี้ ช่วงนี้จะใช้กี่แถวก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวคุณป้าขออนุญาต ให้ดูตรงนี้ค่ะ คุณป้าจะใช้อยู่4แถวนะคะ ค่ะก็ถักแบบนี้ไปเลย4แถว แล้วก็มาถักโซ่นะคะ ถักโซ่ความยาวก็เอาที่เราชอบเลยค่ะ ถักโซ่แล้วก็ ใส่เข้าไปจะใช้เข็มร้อยก็ได้ค่ะ ใช้แบบนี้ก็ได้ ใช้โครเชต์ก็ได้ทำแบบนี้นะคะ ดึงแบบนี้ไป ง่ายๆนะคะ แล้วก็ผูกเป็นโบแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ วิธีทำก็ไม่มีอะไรแล้วก็ งานก็จะเสร็จแบบนี้ นะคะ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้นะคะ เสื้อเราก็สำเร็จเรียบร้อยแล้ว คุณป้าขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชม แล้วเจอกับคุณป้าในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ